สวัสดีครับ ห่างหายกันไปนานนะฮะกับ ทีมงาน WEEKAIT นะครับภายใต้แบรนด์สินค้า weebass วันนี้เนี่ยมาเจอผมที่ห้องผ่ารอกนะครับวันนี้ผมไม่ได้ออกไปข้างนอกไป test เหยื่อไป test คันไม่นะฮะวันนี้จะพามาดูการผ่ารอกนะครับซึ่ง หลายๆ ตัวที่ลูกค้าทางบ้านเนี่ยอยากจะรู้วิธีการแกะการผ่า อยากรู้ว่าอะไรภายในมันเป็นยังไงนะครับวันนี้ผมถึงพามาที่ห้องผ่ารอกโดยตรงนะครับมาพบกับช่าง นี่คือน้องหิมนะฮะ หิม ถนัดเกี่ยวกับผ่ารอกอยู่แล้วถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
วันนี้จะขอนิดนึง จะให้ผ่ารอกรุ่น GAUDY เนี่ย นะ ตัวนี้นะครับเป็นรอกที่ลูกค้านิยมใช้มาก เป็นอันดับต้นๆเลยนะครับดังนั้นผมถึงขอรีวิวถึงการผ่ารอกของ GAUDY นะครับแล้วก็มาพูดถึงระบบของเขาภายในว่าเป็นยังไงนะฮะใครที่เคยติดตามทาง weebass กับ วีเจ็ด มานานแล้วเนี่ยจะทราบดีว่า GAUDY มีระบบปรับหน่วงถึงสามระบบนะฮะ จุดแรก คือจุดที่เป็นที่อยู่ด้านมือหมุนนะครับไม่ว่าจะเป็นรอกซ้ายรอกขวาจะอยู่ฝั่งมือหมุนคือหน่วงตั้งคลอนนะครับหน่วงนี้ใช้ทำอะไร คือไว้ตั้งคลอนของตัว spool นะฮะ นะฮะ ให้เขาขยับได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนั่นคือการตั้งที่ถูกวิธีนะฮะ ทีนี้มาดูอีกฝั่งตรงข้ามของมือหมุนนะครับ ตัวนี้ รอกรุ่น GAUDY จะเป็นระบบปรับหน่วงแบบแม่เหล็กนะครับนี่ก็คือ ระบบปรับหน่วงที่สามารถปรับตั้งตามความต้องการคือน้ำหนักของเหยื่อนั่นเองคือใช้ตัวนี้นะฮะ นี่คือเบื้องต้นนะฮะและที่พิเศษไปกว่านั้นนะที่ผมพูดถึงก็คือว่า ระบบปรับหน่วงที่เข้ามาช่วยเพิ่ม สำหรับมือใหม่ นะฮะ จะเป็นระบบขนแปรงที่เข้ามาช่วยเพิ่ม นะครับช่วยเพิ่ม เพื่อให้นักตกปลามือใหม่ๆเนี่ยสามารถตีรอกหยดน้ำได้แบบสบายๆแบบว่าลดอาการฟู่ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่มีทั้งหน่วงตั้งคลอนนะฮะหน่วงแม่เหล็ก และยังมีหน่วงขนแปรงเข้ามาช่วยอีก เพื่อรองรับกับนักตกปลามือใหม่ๆนั่นเองนะครับ วิธีการใส่ง่ายๆครับ จุดนี้ นักตกปลาสามารถใส่ขนแปรงเข้าไปได้ถึงสี่ตัวนะฮะขนแปรงมาจากไหน ตั้งแต่วันซื้อรอกเนี่ย ขนแปรงเราจะแถมให้ภายในภายในกล่องอยู่แล้วนะครับ อยู่สี่ตัวด้วยกันนะฮะใส่ได้เลยฮะใส่ตรงนี้นะครับขนแปรงตัวเนี้ย เวลาเราประกอบกลับไปแล้วเนี่ยนะครับเวลาเราประกอบกลับไป เขาจะไปช่วยเพิ่มความละเอียดให้กับตัวสปูลนะครับ ด้านข้างนะครับนั่นก็คือหมายถึงว่าระบบขนแปรงเนี่ยเขาจะช่วยเพิ่มความละเอียดที่ สมดุลยิ่งขึ้นนะครับที่สมดุลยิ่งขึ้นเพื่อเหมาะสมกับมือนักตกปลามือใหม่ๆนั่นเองนะครับ เอาละครับทีนี้เรามาพูดถึงขั้นตอนการผ่ารอกกันบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะผ่าตรงไหนจุดไหนเราต้องมาดูกันแล้วครับว่าวิธีการผ่าแบบไหนนะฮะวันนี้ผมจะให้น้องฮิมเป็นคนผ่าให้ดูนะครับพร้อมกับ ดูไปด้วยกันเลยว่าภายในเขาเนี่ยฟันเฟืองเขาเป็นอะไรนะครับอะไรหลักเขาคืออะไรนะครับ น้องฮิมรบกวนแล้วน้อง
ครับผม ตัวแรกก็จะมีน็อตยึดอ่าแขนอยู่นะฮะต้องแกะตัวนี้ก่อนถ้าไปไขเลยไม่ได้นะฮะรูดนะฮะ
ขั้นตอนแรกก็คือว่าเราเอาน็อตออกมาก่อนน็อตตัวหน้าสุดถูกไหมฝั่งมือหมุนถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีแหวนแหวนรองถูกไหมแหวนล็อก
ถูกครับ
อ่าขั้นตอนต่อไปฮะ
ใช้ประแจครับ สิบ
หมุน
เบอร์สิบนะฮะ
เบาๆก็เท่าที่ดูคือเบาๆก็ออกถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องแรงครับ
เอาแล้วนะฮะเริ่มนะฮะ ชุดแรกที่ผมขอดูน็อตหน่อยฮะขาแต่ง แน่นอนออกมา อะไรฮะชิ้นแรกนะครับจะเป็น น็อตเคปรานะครับมือหมุนเคปรานั่นเองด้ามจับก็จะเป็น อี วี เอ นะฮะด้านในมีลูกปืนด้วยครับตัวนี้ ชุดต่อไปเลยครับน้องหิม นักตกปลาดูด้วยนะครับวิธีการแกะแต่ละชิ้นส่วนดูเท่าที่ผมสังเกตดูน้องหิมเขาแกะนะฮะเขาจะวาง อะไรเป็นชุดเป็นเซตไปนะครับแค่เบื้องต้นนะฮะว่าชุดไหนเราแกะก่อนเราควรเอาไว้ตรงจุดไหนอะไรยังไงนั่นคือวิธีการจำที่ง่ายถูกไหมน้องหิม
ใช่ครับ
เพื่อที่จะประกอบกับได้ง่ายขึ้นนะฮะเพราะเข้ามาขั้นตอนนี้ละ
ใช่
จะเป็น ฝาปรับเบรก
ใช่ครับ
ชุดฝาปรับเบรก
ใช่
ทีนี้เราได้ตัวรอกแล้วถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าพี่ขอนิดนึง ตอนนี้เข้ามาอยู่ที่ชั้นของตัวรอกนะฮะ ยังไม่ทันแกะถึงไหนเลยผมสังเกตเห็นอ่า เฟืองแกนขับนะฮะเสาเสาหลักของเฟืองแกนขับนะครับตัวนี้เป็นอะไรครับน้องหิมอะไร
อ่าเป็นอัลลอยครับตัวนี้
ที่พูดถึงตอนต้น
ใช่
คือตัวนี้เลยเป็นอลลอย
ใช่ครับ
ที่บอกว่ามีความแข็งอยู่ในตัว
แล้วเบาด้วย
เบาด้วย
ครับผม
เสาแกนหลักของเฟืองเนี่ยเป็นอลลอยนะฮะทีนี้เรามาดูตัวต่อไปข้างในแต่เท่าที่ ผมสังเกตเห็นนะนะ เขาจะมีน็อตด้วยกันหนึ่งสองสาม
สี่
สี่ตรงไหนครับน้องอิมบอกน้องนานาหน่อย
ตรงนี้ครับมองมีสามนะฮะ แล้วก็ อยู่ข้างหลังตรงนี้นะฮะ
อ่าดูนะฮะ
แกะตัวไหนก่อนก็ได้ครับอันนี้ไม่มีปัญหาอะไร
และแล้วก็เสร็จแล้วถอดออกมาแล้วถูกไหม ทั้งหมดมีสี่ชิ้นถูกไหม
ใช่ครับ
สั้นสองยาวสองถูกไหม จุดนี้เราจะต้องจำนะฮะนักตกปลาฮะขั้นตอนต่อไปครับ เดี๋ยวนะฮะ พอแกะออกมาแล้วเนี่ยผมสังเกตเห็นละเฟืองจาน ถูกไหม
ครับ
เฟืองจานคับเนี่ยแกนคับแล้วก็จานใหญ่เนี่ยเฟืองเบรกเนี่ย แน่นอนเลย อลอยแน่
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่
อลูมิเนียมอัลลอยแน่นอนจริงครับ GAUDY นะฮะ เท่าที่ผมดูคือทั้ง เฟืองแกนแล้วก็ จานแกนเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ มีชิ้นส่วนเดียวที่เป็นทองเหลืองนะครับ คือเฟืองแกนครับ คือเฟืองแกนกลางถูกไหมใช่ไหม
ใช่
สาเหตุที่ที่ต้องใช้เฟืองแกนกลางเป็นทองเหลืองเพราะว่าทองเหลืองมีความให้ตัวได้นั่นเองนะฮะส่วนอัลลอยมีความแข็งที่สูงนะครับ มาทำฟันเฟืองที่ละเอียดเหมือนเฟืองแกนกลางจะมีปัญหาได้นะครับดังนั้น เฟืองแกนกลางถึงจะต้องใช้ทองเหลืองนะครับ โอ้แค่สองชุดนี้ก็สุดคุ้มแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ อือหายากหายากครับหายากเพราะว่า ทั่วไปโดยทั่วไปแล้วนะฮะรอกในระดับราคาพันกว่าบาทถึงสองพันต้นเนี่ย ไม่มีหรอกฮะอลูมิเนียมอลลอยถูกไหมเท่าที่เราเห็นนะจะไม่มีเลย
ใช่ ใช่ครับ ใช่
ต่อไปครับน้องหิม
ถอดตัวนี้ออกมาก่อนเลยฮะเฟืองหล่อลื่นครับ
ตัวนี้จะเป็นลูกปืนสเตนเลสนะครับสังเกตดูฮะนักตกปลาฮะ ลูกปืน รอกตัวแค่ สองพัน ต้นนะฮะลูกปืนสเตนเลสนะครับ กันน้ำเค็มด้วย นะครับถ้าลูกปืนที่ไม่มีกันน้ำเค็มสังเกตง่ายๆครับเขาจะไม่มีฝาปิดด้านข้างเนี่ยฮะนี่นี่เขาทำมาได้ดีมากนะครับคือมี การปิดตัวเม็ดลูกปืนไว้เพื่อป้องกันฝุ่นละอองเข้าไปหรือน้ำที่ว่าไม่สมควรเข้าไปนั่นเองนะครับ
ลูกปืนสลิวันไปครับ
ตัวนี้สลิปวันเวคือลูกปืนวันเวนะครับการตีกลับนะฮะ ตอนถอดเนี่ยเราเราควรจะดูนะฮะนักตกปลาฮะว่าเรา ชิ้นส่วนไหนอยู่ตรงไหนอย่างที่ผมบอกตอนต้นนะครับควรจะจำนะฮะ
นี่ครับ
มาแล้วมาแล้วเจ้าตัวโปรด น้องหิม ถ้าพูดถึงว่าการดูแลพระเบรก ถ้านักตกปลาทางบ้านเขาอยากรู้เนี่ยเขาควรดูแลยังไง
ไม่ไม่ยากเลยครับแค่ เวลาเราใช้งานเสร็จแล้ว
ครับ
ช่วยคลาย แค่คลาย
อืม
ไม่ไม่ไม่ต้องปิดไว้ค้างไว้เพราะว่ามันจะทำให้เบรก
เบรกตายได้
ใช่
เราที่ผมฟังน้องฮิมคือน้องฮิมบอกว่าหลังจากกลับมากลับจากที่เราใช้ตกปลาแล้วเนี่ยเราควรคลายนะครับคลายตัวเบรกนี้ออกนะฮะ เห็นนะฮะ เราควรคลายออกนะครับหมุนคลายออกมานะครับเพื่อให้ตัว spool เนี่ยเขาวิ่งได้อิสระนะครับดังนั้นชุดผ้าเบรกตรงนี้นะฮะชุดผ้าเบรกตัวนี้ นะฮะชุดผ้าเบรกที่เราเห็นอยู่เนี่ย เขาจะเกิดการคืนตัวเอง
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะแต่ถ้าตราบใดที่เราไปขันแน่นไว้เนี่ย ชุดผ้าเบรกตัวเนี้ย ก็จะถูกกดทับอยู่ตลอดเวลา
ใช่
ถ้าสมมุติใช้ไปหนึ่งอาทิตย์ วางไว้หนึ่งอาทิตย์ โดนกดทับทั้งอาทิตย์ ความร้อนเกิดความเสียดสีเกิดแน่นอนผ้าเบรกเสียแน่นะฮะนั่นคือเทคนิคดีๆที่น้องฮิมมาฝากนะครับติดตามต่อครับ
แล้วก็มีตัวนี้ครับ
คือ
เฟืองแกนกลาง
เฟืองทองเหลืองแกนกลาง ตัวนี้เป็นตัวเดียวกับ ที่ผมบอกไว้ตอนต้นนะฮะคือตัวเฟืองทองเหลืองแกนกลาง ที่มีตัวสปริงดันฝาข้าง ชุดนี้สำคัญไหมน้องฮิม
สำคัญมากครับถ้าไม่มีก็ หมุนไม่ได้
แล้ววิธีการดูแลรักษาเขานี่เราจะทำยังไงถ้าสมมุติว่าเราใช้สมมุติว่าเราซื้อรอกไปใหม่ๆเลยเนี่ยภายในอาทิตย์หนึ่ง เราอยากจะดูแลเขาเนี่ย เราสามารถแกะออกมาหยอดน้ำมันเขาได้ไหม
ได้ครับแต่อย่าใส่ จาระบีเยอะเกินไปเพราะว่าจะทำให้ฝุ่นเกาะแล้วทำให้มีการเสียดสีจะทำให้เขาสึกได้ครับ
อืม อธิบายง่ายๆครับ คือสมมุติว่าเราใช้รอกไปนานๆแล้วเนี่ย แต่ถ้ารอกตัวนั้นเนี่ยเราเป็นคนพาเองเนี่ยเราใช้การอัดจระบีที่ค่อนข้างสูง
ใช่
หมายถึงเยอะเยอะเกินไป
ใช่ครับ
แน่นอนการใช้งานไปนานๆเนี่ย ฝุ่นละอองที่เราไม่อาจคิดได้หรอกว่าเขาจะเข้าไปทางไหนแต่เขาสามารถเข้าได้
ใช่ ใช่ครับ
ถูกไหมหรือไม่งั้นก็เกิดการจากเกิดจากที่ว่าจระบีเกิดการเสื่อมสภาพ
ใช่
แข็งตัว
ใช่ครับ
ก็จะทำให้จระบีเกาะกันเป็นก้อนและจะทำให้ฟันชุดฟันเฟืองนี้มีปัญหาได้
ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับ
จะหมุนไม่คล่อง โอเค ดูต่อไปครับ
เฟืองพลาสติกแกนกลาง
อือฮึ ว่ากันไปเลยอ่ะทีนี้หมดละทีนี้ผมมาเห็นละเห็นละเห็นละ สงสัยนะฮะน้องฮิม ชุดเนี้ยชุดเนี้ย ชุดเนี้ยฮะ เขาเรียกว่าชุดอะไร
เรียกว่าชุดตัวกด free spool ครับ
ตัวนี้คือชุดตัวกด free spool ตัวนี้สำคัญนะครับเท่าที่ผมใช้รอกหยดน้ำมาตัวนี้สำคัญมากนะครับถ้าเราขาดการดูแล เขาจะทำงานติดติดขัดขัดหรือกดไม่ลงกดจมบ้างไม่จมบ้างนั่นเองนะฮะวิธีการดูแลของเขาเวลาเราถอดออกมาแล้วเนี่ยจระบีก็เราแค่ลูบนะฮะเราควรจะใช้การแค่ลูบผ่านอย่าป้ายนะฮะใช้การลูบผ่านใช้น้ำมันนะฮะน้ำมันสำหรับ หยอด รอกโดยทั่วไปที่มีขายตามท้องตลาดเนี่ยหยอดเข้าไปประมาณหยดถึงสองหยดเพื่อเพิ่มความหล่อลื่นเนื่องจากว่าตัวกด free spool เนี่ยเขาจะทำงาน นะฮะเขาจะมีการทำงานของเขานะครับ ว่ากันต่อไปครับน้องฮิม
เราก็ต้องมาถอดตัวแกนเสาหลักเลยครับ
อันนี้ในกรณีที่เราต้องการจะ ดูแลภายในด้วย
ใช่
ถูกไหม ชัดเจนครับมาแล้วนะฮะ เสาหลักของรอกหยดน้ำนะฮะจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอแกะออกมาแล้วนะผมสังเกตเห็นแล้วฮะนักตกปลาครับ ดูนะฮะ นะฮะเขาจะมีการให้ตัวนะฮะของชุดนี้นะฮะด้วยด้วยตัวสปริงนี้นะฮะ ต้องระวังนะครับนักตกปลาครับ เห็นนะฮะถ้าเราเผลอเนี่ยถูกไหมน้องฮิม
ใช่ครับ
ถ้าเราเผลอคลายน็อตจนสุดแล้วเนี่ยโดยที่ว่าเราไม่เอามือกดไว้เนี่ยนะครับสปริงตัวเนี้ยอาจจะหลุดออกมาแล้ว ตกที่พื้นเราจะหาไม่เจอจนได้นะฮะ ดูต่อไปครับ
ตัวนี้เป็นแฉกก็พยายามใช้แฉกนะฮะเพราะว่าจะทำให้หัวน็อตเสียได้นะฮะ
อืมก็หมายถึงว่าถ้าถ้าในรูปแบบของหัวน็อตเป็นแบบไหนก็พยายามใช้ไขควงที่เหมาะสมกับเขา
อ่าใช่ครับผม
เพื่อรักษา อะไหล่ของเขาไว้ถูกไหม
ใช่ครับ ควรระวังตรงนี้นิดนึงนะฮะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าหล่นหายก็
งานเข้า
ใช่ครับ
เสียตังค์อีกแล้ว
ใช่ครับ
ถูกไหม
แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าซ่อมฟรีอะไหล่ฟรีหนึ่งปี
มันก็ใช่ นั่นแหละ weebass มันดีตรงนี้เลย
ครับผม
เห็นแล้วนะครับนี่จะเป็นชุดอาจารย์ของชุดกด free spool นั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะมาถอด ทีละชิ้นแล้วฮะเป็นชุดของเขานะครับตำแหน่งไหนวางตำแหน่งนั้นครับ อ่าฮะเดี๋ยว มาถึงตรงจุดนี้แล้วเนี่ย ให้นักตกปลาดูชัดๆวิธีการแกะตัว กด free spool นะครับตัวเนี้ยเราจะแกะออกมาได้ยังไงหลายคนสงสัยนะฮะนักตกปลาหลายท่านสงสัยเวลาเราใช้งานตัวเนี้ยใช้ได้ไปนานๆแล้วเนี่ยเกิดมันการสึกหรือว่ามันกดไม่ได้เราต้องการดูภายใน การแกะชุดนี้ จำเป็นที่สุดก็คือว่าเราต้องแกะอะไรทุกชิ้นส่วนออกมาแทบหมดนะฮะ พอเอาออกมาแล้วเนี่ย เราจะมาเราดูกันแล้วว่าเขาถอดกันยังไงนะฮะชุดนี้ ต้องรบกวนน้องฮิมถอดให้ดู
ครับผม
เราควรจะแกะตรงไหนออกมาเราถึงจะเอาตัวกด free spool ออกมาได้
แกะหน้ากากครับ
นั่นเห็นไหมฮะขอนิดนึงครับน้องฮิมครับ เมื่อกี้ว่า อ่าหลายหลายคนสงสัยแล้วฮะเหมือนผมเลยนะครับมันจะเหมือนผมว่า ในเมื่อเราจะแกะชุดยกชุดกด free spool เนี่ย มันเกี่ยวอะไรกับชุดหน้ากากน้องฮิม
มันจะ
เดี๋ยวสิ ชักสงสัยละ อย่างนี้มันต้องอธิบายให้กระจ่างเลยนะว่าอืมเผื่อผมด้วยเผื่อนานาทางบ้านด้วยน้องๆมือใหม่ๆด้วย
ได้ครับ
สงสัยแล้วป่านนี้เขานั่งมองหน้าแล้วว่าเอ้ยมันอยู่ด้านหลัง
ครับผม
ตัวกด free spool มันอยู่ด้านหลังถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วจะไปยุ่งอะไรด้านหน้าหน้ากากนี้
เพราะว่ามีน็อตยึดอยู่ข้างหลังหนึ่งตัวครับ
อ่า สงสัยแล้วนะฮะ น้องฮิมบอกว่าการจะถอดชุดกด free spool เนี่ย อย่างที่เขาบอกคือเราต้องแกะอะไรทุกชิ้นเลย
ใช่ครับ
ถูกไหมทั้งตัวรอกเนี่ย
ใช่ครับ
ออกประกองเลย
ใช่
แค่นี้นะ
ใช่ครับ
โอ้แปลว่ารอกรุ่นนี้ safety มากๆนะฮะสำหรับชุดอะไรแต่ละตัวนี้เขาคือเขาจะเรียงไว้ให้เป็นเซตของเขาคือว่าเราจะนึกมาแกะข้างๆเลยก็ไม่ได้
ใช่ครับ ไม่ได้ครับ
ดูเหมือนด้านข้างจะแกะได้ง่ายๆนะฮะ แกะไม่ออกนะครับติด ติดเลยนะฮะรถจะแกะไงแกะไม่ได้นะครับติดนะครับไม่สามารถแกะได้นะฮะน้องฮิมบอกว่าต้องมาแกะชุดหน้ากากออก ดูต่อไป
จะมีน็อตตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ
อ่ะฮะ
ระวังร่วงหายนะครับ ตัวนี้เล็กมากเลย
อือระดับโปรเซียนถอดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มาถึงนี้ละทีนี้ชุดต่อไปคือ
เขาควายครับ ตัวกี่สาย ต้องถอดฝาออกมาก่อนนะฮะ
อ่าแล้วแล้วขอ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  ชอบผมชอบสอดรู้สอดเห็น นิสัยผมเป็นอย่างนี้แหละมันถึงโดนด่าประจำเลย อันนะ พอเราแกะฝาปิด ฝาครอบเขาควายออกมาแล้วนะฮะก็ระวังยิงนะฮะด้านในด้านในเขาจะมีถ้าสังเกตดีๆนะฮะถ้าแกะเองจะเห็นเลยว่าเขาจะมีแผ่นทองเหลืองนะครับแผ่นบางๆอยู่ด้านในนะฮะ แล้วแน่นอน อย่างที่ตอนต้นที่ผมบอกว่า ไม่ว่าแกะอะไรชิ้นส่วนไหนก็ตามเราควรจะแกะแนวตั้งนะครับอย่าแกะแนวนอนเนื่องจากว่าอะไรบางตัวเขาอาจจะหลุดถูกได้หลุดออกมาได้ถูกไหมน้องหิม
ใช่ครับ
แต่ละนี่เราแกะมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ขอเขย่าออกมาเลย นี่แหละไอตัวใจใจ จิตใจของรอกเลยเนี่ย
ใช่ครับ
ถูกไหม เป็นชุดเขาควายนะฮะตอนนี้เป็นชุดเขาควายนะครับน้องตกปลาดูได้นะฮะ จะเป็น ทองเหลืองถูกไหมเป็นทองเหลืองนะครับตอนนี้
ใช่
อ่ะแกะเลย
อย่างนี้ก็ยังถอดไม่ได้นะฮะ เพราะว่าจะมีกิ๊บล็อกอยู่สองฝั่ง
อืมอืมควรจะค่อยๆถอดกิ๊บออกมา
ใช่
น้องพิมพ์จัดการเลยครับ โอ้ขั้นตอนการถอด ตัวกด free spool ไม่ง่ายนะฮะ เราตกปลาต้องศึกษานะครับว่ารอกรุ่น GAUDY เราจะถอดเพื่อเปลี่ยนอะไรตัวกด free spool เนี่ย ขั้นตอนมันแกะได้เลยครับน้องหิมแกะได้เลยฮะ ดูไปด้วยนะฮะแล้วก็
ระวังนะฮะ มีกิ๊บด้วยตัวนี้ เล็กมาก
อือฮึ ก็ต้องมาค่อยๆแกะทีละชิ้นละชิ้นละชิ้นแล้วก็ต้องจำมันให้ได้นะฮะ การดูและศึกษาจะทำให้เราแกะได้คล่องขึ้นนะครับ แล้วก็น้องฮิมแกะออกมาแล้วนะครับชุดเครื่องตัวหนอนนะครับ อ่ะทีนี้มาถึงขั้นตอนนี้ละ เมื่อกี้เห็นพูด หยกๆว่าไอ้ตัวกด free spool มันไม่สามารถแกะได้ ถูกไหม
ใช่ครับ
ถ้าไม่แกะชุด ตัวเคลียร์สายออกฝาหน้าออกก็ไม่สามารถแกะได้เพราะอะไรทีนี้เฉลยได้ยัง
ใช่ ได้ครับ
มาเฉลยกันมาผมอยากรู้แล้วมา
นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ
นะ จริงๆนะฮะเนื่องจากว่า ด้านในของเขาเนี่ยเขาจะถูกยึดไว้ด้วย น็อตอยู่หนึ่งตัวนะฮะถ้าตราบใดที่เรา ไม่แกะหมด จะไม่สามารถเอาออกได้เลย
ใช่ครับ
นี่เอง จุดประเด็นที่น้องฮิมบอกว่าแกะยังไม่ได้
ใช่
แกะยังไม่ได้พี่ ต้องแกะให้หมดก่อน
ใช่ครับ
เพราะอย่างนี้นี่เอง อืม เห็นแล้วนะครับ อ่าทีนี้เอาเหลือแต่โครงเลยอะเราถอดโครงพ่นสีดีไหม
ได้ ได้ครับ
เสียประกันไหมเสียอีก
ไม่ ไม่เสียครับเพราะว่ามีประกันอยู่
นั่นแหละ น้องฮิมรับผิดชอบนะตัวนี้
ได้ครับ
<laughs> เอาละ สรุปแล้วน้องฮิมถอดออกมาแล้วนะครับ น็อตตัวนี้เมื่อกี้ตัวเจ้าปัญหา
ใช่ครับ
ไม่ใช่หรอกตัว safety ตัวนี้ก็ถอดได้เลยใช่ไหมน้องฮิม
ได้ครับถอดได้เลย
นะฮะทีนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับเหลือแต่ body เปล่าๆแล้วฮะ นี่เอง เป็นไงฮะ พอถึงยอมออก เดินไม่ตามเกมเขาก็ไม่ออกให้นะฮะจะทำจะลังให้ถ้าว่าเราไปฝืนเนี่ย ตัวกด free spool มีความเสียหายแน่นอนนะครับ ดังนั้นนักตกปลาเนี่ยควรจะศึกษาให้คล่องเลยว่า เราควรจะทำยังไงเกี่ยวกับวิธีการถอดรอกการประกอบรอกนะฮะ เอาละเห็นหมดแล้วนะฮะว่า อะไรภายในของเขา ไม่ว่าจะเป็น เสาหลัก เฟืองแกนหลักเฟืองทองเหลืองแกนกลางเป็นวัสดุอะไรอลูมิเนียมอัดลอยสองชิ้นนะครับอลูมิเนียมอัดลอยนะฮะสองชิ้นนะฮะคือเสาหลักและก็เฟืองหลัก นะครับส่วนเฟืองทองเหลืองแกนกลางจะเป็น ทองเหลืองนะครับ นี่คือรุ่น GAUDY คุ้มนะน้องหิมที่ว่าคุ้มเลย
คุ้ม คุ้มมากครับ
สำหรับรอกราคาพันต้นต้นถึงสองพันต้น
ใช่
ไม่ไม่เกินสองพันห้า
ไม่เกินแน่นอน
แต่ดูสิ อะไรดีมากนะครับเท่าที่เห็นลูกปืนก็สเตนเลสแท้ป้องกันการกัดกร่อน
ใช่
แน่นอน ทีนี้เนี่ยก็แกะมาถึงขนาดนี้แล้วก็มีขั้นตอนเดียวคือ ทำความสะอาด
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ ดังนั้นคงต้องรบกวนน้องฮิมทำความสะอาด แล้วค่อยมาว่ากัน แกะผ่ารอกเสร็จสมบูรณ์
ใช่ครับ
วันนี้ได้เทคนิคดีๆจากน้อง ฮิมเยอะเลย
ครับผมครับ
ไม่ว่าจะเป็นการ เซตเบรก
ครับผม
ก่อนใช้หลังใช้หลังจากใช้งาน
ใช่ครับ ครับ
นี่จำนะฮะลูกค้าครับการเซตเบรกของรอกว่าจะควรจะปรับไว้ยังไงถ้าเราไม่ได้ใช้งานนะครับเราควรจะคลายเบรกไว้น้องฮิมบอกนะฮะนี่เทคนิคหนึ่งนะครับสำหรับนักตกปลาที่มือเก่าๆแล้วเนี่ยจะรู้กันดีจะทราบกันดีแต่มือใหม่จริงๆจะไม่เข้าใจนะครับว่าเราควรรักษาผ้าเบรก เราจะรักษาไว้ได้ยังไง นะครับนั่นแหละได้เทคนิคดีๆวันนี้นะฮะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้กับการผ่ารอกรุ่น GAUDY จากทางบริษัท weekait ภายใต้แบรนด์สินค้า weebass นะครับ กับเทคนิคดีๆนะครับสาระดีๆที่ทาง weekait เนี่ยนำมาให้นะฮะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณทางน้องฮิมนะครับช่างทาง weekait นะครับที่ให้ เวลาเรามาถ่ายทำเนี่ย
ครับผม
ได้ความรู้เยอะเลยน้องฮิมให้ความรู้เยอะมากต้องต้องต้องขอบคุณแทนลูกค้าทางบ้านนะ อ่าลูกคุณลูกค้าต้องนิดนึงนะฮะเรื่องการรับประกัน ผมบอกไปแล้วว่าเขารับประกันยังไงนะฮะซ่อมฟรีอะไรฟรีนานถึงหนึ่งปีนะครับ การรับประกันของทางบริษัทเนี่ยมีเงื่อนไขเพียงแค่ว่าชิ้นส่วนทุกชิ้นส่วนควรจะอยู่ครบแม้กระทั่งชิ้นส่วนที่เสียจะต้องอยู่ครบ ทางบริษัทจะยินดีที่จะซ่อมแซมบำรุงให้
ครับผม
คืนสภาพเดิม
ใช่ครับ
แต่เท่าเท่าที่ผมรู้เนี่ย พอลูกค้าส่งมาเนี่ยในสภาพจะ อันนี้อันนี้สภาพการใช้งานจะ สกปรกหรือเลอะเทอะขนาดไหนเนี่ย เห็นทางนี้ก็ล้างให้ด้วย
ใช่ครับ
ถูกไหมดูแลเต็มที่เลย
ล้างให้เลยครับครับผม
เป็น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 อ่าการบริการที่ที่ลูกค้าน่าจะพึงพอใจที่ทางบริษัท weekait ทำให้ขนาดนี้นะฮะหมายถึงว่าการดูแลรักษาไม่ว่าจะเปลี่ยนแค่ชุดเฟืองตัวหนอนรอกที่มาสภาพแบบ เก่าหน่อยโทรมหน่อย
ครับผม
กลับไปเป็นใหม่
ใหม่เลยครับผม
ถูกไหมกิ๊กเลย
ครับ
ใบรับประกันถ้าส่งมาพร้อมกัน ทางเรายินดีซ่อมแซมให้
ใช่ครับ
วันนี้เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการผ่ารอกนะฮะเอาไปศึกษากันดูว่าวิธีการผ่ารอกรุ่น GAUDY เขาผ่ายังไงเขาดูแลรักษากันยังไง ชุดเฟืองชุดเฟืองภายในเนี่ย เรามีตัวไหนบ้างที่เราควรรักษาดูกันแล้วเห็นกันแล้วนะฮะแต่ถ้าไม่เข้าใจ inbox เข้ามาฮะทางบริษัทยินดีจะตอบคำถามทุกๆคำถามนะฮะขอลากันไปก่อนนะฮะคราวหน้าค่อยมาเจอกันว่าเราจะ มาผ่ารอกตัวไหนนะครับติดตามกันครับสวัสดีครับผม
ครับ
ขอบใจมากน้องเอ๋ย
ครับ
บ๊ายบาย